ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 360 พุทธวจนะเตชะ หมายถึงเดช คือพระพุทธพจน์ หรือพุทธวจนะเดช ชมรมบ้านธรรมะ มสภ.พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด 45 พรรษา ทุกคำเป็นคำอนุเคราะห์เกื้อกูลแก่ผู้ที่ได้ฟังได้ศึกษาอย่างแท้จริง เป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่ง ผู้ศึกษาจะต้องมีความละเอียดตรงและจริงใจในการฟัง ในการศึกษาว่าศึกษาเพื่ออะไร ซึ่งไม่ใช่เพื่ออย่างอื่นเลย แต่เพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกเท่านั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นผู้ตรัสรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง แล้วทรงแสดงให้ผู้อื่นได้รู้ตาม ผู้ที่ทรงตรัสรู้ก็จะมีคำจริงที่สามารถเกื้อกูลแก่ผู้อื่นอย่างแท้จริง ผู้ที่เป็นสาวกจะต้องฟังธรรม ถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย พระธรรมที่ได้ยินได้ฟังมีอานุภาพหรือมีเดช ที่จะทำให้ความไม่รู้และกิเลสทั้งหลาย ค่อยๆเบาบางลงจนกระทั่งสามารถดับได้หมดสิ้น ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทในการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นการค่อยๆสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปทีละเล็กทีละน้อย ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะ มสภ.ขอเสนอคำว่า พุทธวจนะเดชะ หรือหมายถึงเดชคือพระพุทธพจน์ หรือพุทธวจนะเดช มาจากคำว่าพุทธะ หมายถึงพระพุทธเจ้าหรือผู้ทรงตรัสรู้ความจริง วจนะคือคำพูดหรือคำ และคำว่าเตชะหรือเดช คือสิ่งที่เผาหรือสิ่งที่ตรงกันข้ามกัน รวมกันเป็นพุทธวจนะเดช แปลว่าเดชคือพระพุทธพจน์ พุทธวจนะเดช แสดงถึงความเป็นจริงว่าคำใดที่กล่าวถึงสิ่งที่มีจริง เพื่อเข้าใจสิ่งที่มีจริงตามความเป็นจริง คำนั้นเป็นคำของพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระพุทธพจน์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นใครกล่าวก็ตาม โดยประมวลแล้วคือพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด 45 พรรษา ที่เป็นไปเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกโดยตลอด ทุกคำเพื่อปัญญาอย่างแท้จริง และพระธรรมทุกคำเป็นเดช เพราะสามารถเผาผลาญความไม่รู้และอกุศลธรรมทั้งหลายให้หมดสิ้นไปได้ กล่าวได้ว่าพระธรรมทั้งหมดเป็นเดช ที่สำคัญที่ทำให้คุณความดีทั้งหลายเจริญขึ้น จนถึงสามารถดับกิเลสได้ตามระดับขั้น ข้อความในพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค แสดงความเป็นจริงของเดชและพุทธวจนะเดชหรือธรรมเดชไว้ว่า คำว่าเตโชหรือเดช ความว่าเดชมีห้าคือ จรณเดช1คุณเดช1ปัญญาเดช1ปุญญเดช1ธรรมเดช1บุคคลผู้มีจิตอันกล้าแข็งย่อมยังเดชคือความเป็นผู้ทุศีลให้หมดสิ้นไป ด้วยเดชคือศีลเครื่องดำเนินไป เรียกจรณเดช ย่อมยังเดชมิใช่คุณให้สิ้นไปด้วยเดชคือคุณ หรือคุณเดช ย่อมยังเดชคือความเป็นผู้ไม่มีปัญญาให้สิ้นไปด้วยเดชคือปัญญาเดช ย่อมยังเดชมิใช่บุญให้สิ้นไป ด้วยเดชคือปุญ หรือบุญเรียกปุญญเดช ย่อมยังเดชมิใช่ธรรมะให้สิ้นไปด้วยเดชอันเป็นธรรมะเรียกธรรมเดช บทว่าธรรมะเตโชหรือธรรมเดชคือพุทธวจนะเดชอันเป็นหลักแห่งเดชสี่คือเป็นหลักแห่งจรณเดช คุณเดชปัญญาเดชและปุญญเดช พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมในแต่ละครั้ง เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์โลกอย่างแท้จริง เพียงพอแก่ผู้ที่สามารถจะเข้าใจได้ตามกำลังปัญญาของตนเอง พระองค์ไม่ได้บังคับให้ผู้นั้นผู้นี้มานับถือพระองค์ แต่คำจริงที่พระองค์ตรัสแต่ละคำแต่ละคำเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องอุปการะเกื้อกูลแก่ผู้นั้น พระองค์ทรงแสดงพระธรรมเพื่อให้ผู้ที่ได้ฟังได้ศึกษา มีการพิจารณาไตร่ตรอง เห็นด้วยตนเองตามความเป็นจริง เกิดปัญญาเป็นของตนเอง เมื่อได้ฟังได้พิจารณาความเข้าใจตามความเป็นจริงแล้ว จากที่เคยเป็นผู้มากไปด้วยอกุศลประการต่างๆ ก็สามารถที่จะละคลายอกุศล ขัดเกลากิเลสของตนเอง และอบรมเจริญธรรมะฝ่ายดีเพิ่มขึ้นในชีวิตประจำวัน ทั้งหมดของพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง เป็นไปเพื่อความเข้าใจสภาพธรรมะที่มีจริงตามความเป็นจริง ขัดเกลาละคลายอกุศลธรรมทั้งหลาย มีความเห็นผิด ความติดข้องและความไม่รู้เป็นต้น พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้วเท่านั้นเป็นคำจริง เป็นไปเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกโดยตลอด ที่จะเป็นเครื่องป้องกันความเห็นผิดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ป้องกันไม่ให้ตกไปในฝ่ายผิด พระธรรมย่อมจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่มีโอกาสได้ฟังได้ศึกษาอย่างแท้จริง ทำให้มีความมั่นคงในความเป็นจริง มั่นคงในความถูกต้อง ไม่หวั่นไหวไม่คล้อยตามในสิ่งที่ผิด ไม่ตรงตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เกิดจากพระปัญญาตรัสรู้ ซึ่งกว่าจะได้ทรงตรัสรู้นั้นทรงอาศัยการสะสมพระบารมี หรือคุณความดีที่ทำให้ถึงฝั่งของการดับกิเลส มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานถึง4อสงไขยแสนกัป สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสรู้และทรงแสดงย่อมไม่พ้นจากสิ่งที่มีจริง บุคคลผู้ที่ได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมซึ่งเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเป็นวาจาสัจจะแสดงให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงตามความเป็นจริงแล้วมีความเข้าใจไปตามลำดับก็จะเห็นพระคุณของพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงว่า หากไม่ทรงแสดงสภาพธรรมะโดยนัยยะต่างๆอย่างละเอียดแล้ว สัตว์โลกทั้งหลายย่อมไม่สามารถพ้นไปจากความเห็นผิดและพ้นไปจากความไม่รู้ในลักษณะของสภาพธรรมที่กำลังปรากฏได้เลย แม้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว แต่พระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงเป็นศาสดาแทนพระองค์ พระธรรมยังดำรงอยู่ ซึ่งถ้าผู้ใดไม่ศึกษาพระธรรมไม่ฟังพระธรรม แต่คิดเอาเองว่าเข้าใจธรรมะแล้วก็ย่อมจะเป็นผู้ที่ประมาทอย่างแท้จริง ย่อมมีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนไม่สามารถที่จะมีความเข้าใจถูกเห็นถูกตรงตามความเป็นจริงได้เลย แต่ว่าถ้าศึกษาพระธรรม ฟังพระธรรมอยู่เสมอๆบ่อยๆเนืองๆด้วยความละเอียดรอบคอบไม่ประมาทในแต่ละคำที่ทรงแสดง ก็ย่อมมีความเข้าใจในสภาพธรรมะที่ปรากฏเพิ่มขึ้นมั่นคงในความเป็นจริงยิ่งขึ้น จะเห็นได้เลยว่าก่อนที่จะได้ฟังพระธรรม ไม่มีความรู้อะไรเลยทั้งสิ้นในสิ่งที่มีจริงในชีวิตประจำวันตั้งแต่เกิดจนตายและจะไม่รู้อย่างนั้นไปตลอด แต่อานุภาพของธรรมะคือพุทธนะ พุทธวจนะเดชหรือธรรมเดชนี้เอง ซึ่งเป็นคำจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว จะอุปการะเกื้อกูลให้เกิดสิ่งที่ไม่เคยเกิดในสังสารวัฏ คือความเข้าใจถูกต้องในสิ่งที่มี และทำให้รู้ว่าผู้ที่สามารถรู้ความจริง ที่จะทรงสามารถแสดงความจริงนี้ได้คือ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นจึงต้องฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญา เห็นถึงพระมหากรุณาคุณของผู้ที่ทรงบำเพ็ญพระบารมีมาจนถึงความตรัสรู้ เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงสามารถที่จะทรงแสดงธรรมที่ได้ทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ให้คนอื่นได้ฟังได้พิจารณา ได้น้อมประพฤติปฏิบัติตาม ปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูกจะค่อยๆเจริญขึ้นจากพระธรรมที่ได้ยินได้ฟัง เมื่อมีความเข้าใจถูกก็สามารถรู้ว่าสิ่งใดเป็นอกุศล สิ่งที่ไม่ดี และสิ่งใดที่เป็นกุศล เป็นความดีประการต่างๆ ปัญญาจะนำไปสู่ทางของกุศล ค่อยๆออกห่างจากอกุศล ซึ่งเคยมีมากมายไปทีละเล็กทีละน้อย ปัญญานำไปในกิจทั้งปวงที่เป็นกุศลอย่างแท้จริง ถือเอาเฉพาะสิ่งที่ควร ละทิ้งสิ่งที่ไม่ควรโดยประการละทั้งปวง ทั้งหมดทั้งปวงนั้นก็มาจากได้อาศัยพระธรรมแต่ละคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพุทธวจนะเดชหรือธรรมเดชนั่นเอง จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ พุทธวจนะเตชะ หรือพุทธวจนะเดช คือพระพุทธพจน์ หรือพุทธวจนะเดช ชมรมบ้านธรรมะ มสพ สมาชิกเลขที่ 867 วันอาทิตย์ที่ 3 กันยายน 2566